สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมคือเก่านะครับ เก่งกาจฟาดเรียบนะครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากิน นี่นะครับเนาะ ตับสดนะครับเนาะตับดิบเนาะแล้วก็พร้อมกับคันแทนาเนาะมื้อนี้จะมาซอยจุนะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยนะครับนะสำหรับ คนที่บ่กินดิบเนาะหรือว่าเมนูนี้กินบ่ได้บ่มักกินจังไดก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะก็เบิ่งเป็นเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะเป็นก็บ่อยากให้มาซีเรียสอีหยังมากมายนะครับเนาะก็คันไผเบิ่งบ่ได้อีหลีก็กดข้ามไปรอเบิ่งคลิปหน้านะครับเนาะมามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็ คือเก่านะครับนะก่อนสิรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับมื้อนี้ซอยจุ ตับนี่กับคันแทนานี่1กิโลนะครับเนาะ ตับนี่ก็เกือบกิโลแล้วครับคันแทนาประมาณ 2-3 ขีดนะตับประมาณ7ขีดนะครับเนาะเบิ่งมีแต่ตอนใหญ่ๆนะครับ โอ้สดๆตอนใหญ่นะครับ ปวด เบิ่งครับ เกือบซ้ำหัวแล้วครับ อ๋อ ตอนงามสดดีครับ นะ ไปเหลือตอนสุดท้ายพอดีครับ ตอนสุดท้ายนะ โอ้ครับคันแทนากับตอนใหญ่นะครับปวด นะ ร่วมกัน2อันเนาะกิโลหนึ่งพอดีนะครับเนาะ1กิโลนะครับเนาะ ซอยจุนะครับเนาะแซ่บๆเดี๋ยว สิมาค้นแก้วไปพร้อมกันพร้อมนะครับนะนี่เป็นขี้เพี้ยนะครับ แจ่วเพี้ยนะ แจ่วเพี้ยที่ต้มสุกแล้วนะครับเนาะต้มสุกต้มใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยนะครับพยายามอย่ากินดิบนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันสิท้องเสียเนาะแต่เพี้ยก็กินสุกไปนะครับเนาะ นะเอาแขนๆข้นๆเลยนะครับเนาะ พริกผงลงไป ผงนัวนะครับพี่น้อง ผงนัวจักหน่อยเพิ่มความนัวเนาะ ข้าวคั่วนี่คั่วเองนะครับ คั่วเองแต่ว่าใส่เครื่องปั่นนะครับนะ เอาแขนๆนะพี่น้อง ชิมเบิ้งนะครับ ถ้านัวปานใดก็ นี่เนาะ เติมน้ำปลาครับ ขมภาษาใจกันนี่เด้อพี่น้องใส่ดีเข้าไป เพิ่มความขมนะ ขมอำลำ เมื่อกี้มันบ่ขมนะบ่แสบเลยพี่น้องบ่ขมบ่แสบเลย เมนูนี้ต้องขมเล็กหน่อยครับ ขมอำลำนะ นี่ฮะหอมนะครับ หอมผักชีฝรั่งต้นหอมกับผักชีฝรั่งนะโหยๆลงไป แคนๆข้นๆ ว้า อย่าพลาดเด้อพี่น้องแจ่วเพี้ยนะแจ่วเพี้ยพร้อมดีพร้อม บ้าแบบนี้ คักแล้วพี่น้องคักแล้ว มาพี่น้องเดี๋ยวจะมาเริ่มซอยจุ๊ไปพร้อมๆกันนะ นี่ เดี๋ยวมาเริ่มด้วย ตับก่อนเลยนะครับนะ ตับสดๆสีภายนอกมันอาจจะเบิ่ง นี่กันนะอาจจะเบิ่งว่าสดปานใดนะ เดี๋ยวซิม นี่นะนะอู้ตอนเป็นไงเลย ซิมเบิงซิมเบิง หวานครับพี่น้อง โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ต้องกับข้าวเหนียวนะพี่น้องนะมื้อนี้ก็ผักของเฮาเนาะก็จะมีนี่นะครับนะ มะระ สะระแหน่เนาะ ผัก กาดนะฮะบักพริกหน่วยนะกระเทียมเนาะมีบักถั่วมีบักแตงมีกะหล่ำนะครับเนาะ เดิมร่วมแล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เนาะเดี๋ยวจะข้ามกันครับก่อนจะนำข้าวเหนียวเพิ่นเนาะ เพิ่นเอา แก้วของคนนะครับยังไม่ย่อยนะ เอาทักเลยพี่น้อง เบิ่งความสดมันพี่น้อง แดงใจวายแดงใจวาย โอ้บ่ขาด นี่ครับพี่น้อง หันกินแบบบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะ บ่เป็นหยังเนาะบ่ต้อง คิดหยังมากมายนะครับเฮ็ดเพื่อพ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับของแซ่บของมักอะ กินจังซี่แหละครับเนาะจังสิแซ่บสินัวเนาะ เพิ่มความขมนะครับ เข้ากันครับพี่น้อง เทียมห้อยเนาะ เทียมห้อยลงไป อ่ะเดี๋ยวสิมาลองอันนี้เด้อพี่น้อง คันแทนาเนาะ ตอนหมกไงพี่น้องตำหนาเพื่อน นะ คันแทนา เอาพี่น้องเลย เหนียวนะ นี่ ต้องคู่กันไปเลย แท่หน้า คุยแก้วไป กึดกึดกึด กึบพี่น้องกึบ รับมึงกันนะ รับอีกกันนะรับอีกกันนะเนาะน้องเนาะ ปาด คำนี้ไหมคำตาสวดแต่พี่น้อง คำตาสวดจักบาทกันนะ หวานจ่วยเลยพี่น้อง นะคันแทนา โอ้ยางหนาเลยพี่น้องหนาดิว่าหน่อยดิ ซอยที่หนึ่งดิหารสอง นะ งามครับ จุดนะแดงใจวาย อ่ะเนาะ พี่น้อง แจ่วข้นๆ นี่แหละของแท้ อ่ะคันแทนา นะตับต่อนะครับ คัก พี่น้องคัก จอคันแท่หน้านะครับ หาหมองนั้นนะเสียบ โอ้ยไม่เลย กันอันนี้กัน นี่พี่น้อง ว้าว ตับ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  หลายเติบพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไว้ ก้อยนะ กินแรง ก้อยตับเนาะพี่น้อง โอ้ยแซ่บ ฮะโอเคพี่น้องมื้อนี้ก็ อิ่มแล้วเนาะก็ จุตับนะครับนะแซ่บๆน้องกันนะพี่น้องอ่ะมือหลังก็ เดี๋ยวสมาจุอีกนะครับเดี๋ยวมือหลังอาจจะมาจุเนื้อนะครับจุเนื้อสดๆนะครับนะโอเคนะครับก็มื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาจนจบนะครับเนาะก็ ใครที่มักคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับใครที่สายนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะครับเนาะใครที่ เบิ่งบ่ได้อีดีก็ต้องขอโทษขออภัยคือเก่านะครับเนาะก็ บ่มีอย่างมากมายจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณนะครับ